สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาพบกับ Channel Kat Inspire นะคะ Kat น่ะ งานเป็นเอเจนต์นะคะ อยู่บริษัท Winner Estate แต่ว่าวันนี้จะไม่มีอะไรที่มาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านที่ดินขายของ วันนี้แคทตั้งใจจะมารีวิวสินค้าที่แคทเนี่ยซื้อมาใช้จริง แล้วมันดีจริงๆค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอลองพิสูจน์ตามกันด้วยว่ามันดีจริงไหม สินค้านะคะที่วันนี้แคทเนี่ยตั้งใจจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสินค้าที่ หน้าตาประหลาดมากเลยค่ะ ไปเล่าให้ใครเพื่อนๆท่านไหนฟังเพื่อนๆก็บอกว่ามันหน้าตาเป็นยังไงไหนเอามาโชว์กันหน่อย วันนี้แคทเลยอยากจะมารีวิวให้ดูอันนี้เป็น อี พี หนึ่งของแคทนะคะ ถ้าไม่ดีหรือดียังไงเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ หรือ subscribe หรือแชร์ให้ทุกท่านนะคะ หรือกดกระดิ่งนะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นแคททำวิดีโอต่อๆไปรีวิวสินค้าที่แคทซื้อมาเองจริง แล้วก็ใช้ได้ดีสินค้าที่แคทจะมารีวิววันนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ประหลาดไหมคะ อย่างกับโคนไอศครีม ข้างในมันเป็นเอ่ออันนี้นะคะ มันเป็นที่ทำผมม้วนผมที่ ดีที่สุดที่แคทเคยทำมาแล้วใช้มานะคะ คือผมขนาดแคทเนี่ยกำลังทำแล้วออกมาแล้วก็จะดูคุณนายหรูหราเลยละค่ะ เหมือนเข้าร้านทำผมเลย อยากให้เพื่อนๆลองติดตามดูนะคะ ว่ามันทำงานยังไง หน้าตามันประหลาดใช่ไหมคะ ข้างในมันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แคทซื้อมาเองนะคะ ไม่มีคนส่งมาให้นะคะ แล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ อันนี้คือแคทใช้จริงๆ แล้วก็มันดีจริงๆ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ ถ้าใครแบบว่าชอบทำผมสไตล์ ม้วนโลนะคะ ก็ลองติดตามหาซื้อดูนะคะ ว่ามีไหม สาวๆที่มีเวลาแค่ห้านาที อันนี้ทำออกมาปุ๊บเหมือนเราไปแบบทำผมที่ร้านเลยนะคะ อันละประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเองอะค่ะ ไม่เกินนี้แต่ ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามาก อยากให้เพื่อนๆลองไปหาซื้อมาลองดูนะคะ ถ้าสนใจข้างในมันก็จะมีแกนแบบนี้นะคะ แกนม้วนผมแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนปุ่มเปิดปิดนะคะ มีเป็นดิจิตอล มีสี่ปุ่มนะคะ เดี๋ยวแคทจะลองทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ กดปุ่มนี้นะคะ เพื่อ start แล้วมันก็จะมีไฟขึ้นมานะคะ นี่ก็ไล่ปุ่มไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ให้ไฟมันสูงขึ้น เต็มที่ก็ สามสิบแปด ไปเลย ให้มันร้อนจัดๆนะคะ แล้วตรงนี้มันก็จะมีปุ่มสองปุ่มใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ นี่นะคะอพอได้แล้วใช่ไหมคะ ก็เอาผมใส่ลงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม เนี่ยค่ะ ผมมันก็เข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็รอให้ไฟมันเสียงมันติ๊ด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 นะคะ มันก็จะมีระบบบอกตรงนี้ว่าไปกี่ติ๊ดแล้ว มันก็แคทตั้งไว้ประมาณเก้านะคะ มันก็จะมีประมาณเก้าติ๊ด เดี๋ยวดูนะคะว่าออกมาเป็นแบบไหน สมมติเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลา เอ่อ ทำผมตอนเช้าก่อนไปทำงานเนี่ยค่ะออกมาแล้ว เป็นเกลียวแบบนี้เลยค่ะ ที่สองนะคะ ต่อมาต่อช่อที่สองกัน ก็เอาใส่ลงไปในโคนแบบนี้นะคะ จะทำให้ดูนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ช่อที่สอง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ท่านใดที่มีเวลาตอนเช้าๆแบบน้อยๆนะคะ เร่งรีบ แล้วอยากจะสวยเหมือนไปร้านทำผม อุปกรณ์นี้ช่วยท่านได้ค่ะ มันสวยจริงๆ เดี๋ยวแคทจะทำให้ดูว่ามันออกเป็นยังไงนะคะ ออกมาแล้วช่อที่สอง ง่ายมากเลยอะตัวเอง แล้วผมสวยด้วย ผมไม่เสียนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แบบว่ามีร้านค้าใดเอามาให้ลองนะคะ อันนี้แคทซื้อมาเองจาก Lazada แล้วมันดีจริงๆก็เลยอยากมารีวิวบอกต่อเพื่อนๆ เพราะว่า เอ่อ มันประหยัดด้วยค่ะ มันอันละ สองสามร้อยบาท นี่แคทก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรอบๆข้างเนี่ยซื้อกันไปหลายอันแล้วนะคะ มันดีจริงๆเลยอยากมาบอกต่อ แล้วมันก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ เครื่องมันไม่ร้อน เพราะว่ามันร้อนเฉพาะแกนด้านใน ผมมันก็คือเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมตัวเอง สวยมาก เดี๋ยวดูฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เราก็มาทำฝั่งนี้บ้างนะคะ ข้างหลังเดี๋ยวเราเก็บไว้ทำทีหลัง อันนี้เราทำเองแบบเราไม่ professional เนอะ เราก็แบบทำแบบว่าง่ายๆ ออกมาสวยเลย ดูนะ เนี่ยค่ะ เราก็ฟังเสียงติดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอมันติดครบ เก้าติดปุ๊บ มันก็จะออกมาสวยเลย สักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วสวยเลย ทำช่อต่อไปเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ที่มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาทำทีหลังได้ เราเอาแบบว่าที่เราสะดวก ก็เวลาไปทำด้านหลังนะคะ เราก็อาจจะส่องส่องกระจกใช่ไหมคะ แล้วก็เอาอันเนี้ยเข้าไป แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะเริ่มชินกับมัน เราก็อาจจะแบบว่ากะจังหวะเราได้ โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อ ไปส่องกระจกนะคะ ดู ดูความง่ายของมันสิคะ ห้านาทีออกมาแล้ว สวยแล้ว ดูสิ น่ารักอ่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาสวยงามเลย ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแคทจะทำให้ดูอีกนิดหน่อย เอ่อ นะคะ จับด้านหลังแล้วก็ถ้าเกิดใครถนัดแบบว่ารวบผม แล้วก็รวบผมแล้วก็ทำทีละช่อก็ทำได้เลยนะคะ แต่ว่าของแคทก็ทำแบบแบบรีบๆ เรารีบไปทำงาน เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เทิร์นปิดตรงนี้นะคะ ปุ่มปิด มันก็จะปิดไปอย่างนี้เลยนะคะ ง่ายมากสะดวกรวดเร็ว นี้นะคะ เดี๋ยวแคทจะทำให้ดูว่าเวลาแคททำผมเสร็จ แคทก็จะสะบัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ลอนมันแตกนิดนึง มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติไม่เป็นเกลียวมากนะคะ นี่ ออกมาแล้วสวยงาม เนี่ย ง่ายมาก สามนาที ห้านาทีออกจากบ้านแล้วเหมือนไปร้านทำผมมาเลยอะ่ะ เพื่อนๆ อยากให้ลองใช้อุปกรณ์ตัวนี้ดูนะคะ อันค่าถูกมาก แล้วมันใช้งานดีจริงๆ อยากให้เพื่อนๆ เอ่อ ถ้ามองหาสินค้านะคะ ตัวนี้เป็นช้อยที่ดี นี่แคทซื้อมาใช้เองจริงนะคะ ก็คือ เอ่อ แคทซื้อมาจาก Lazada จากร้านร้านหนึ่ง เดี๋ยวแคทจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ แล้วถ้าเกิดอยากให้แคททำวิดีโอต่อไปนะคะ ก็รบกวนกดกระดิ่งติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป ก็จะมีสินค้าอย่างอื่นมารีวิวให้ดูด้วย เป็นสินค้าที่แคทใช้เองหมดเลยค่ะ แล้วมันดีจริงๆอยากบอกต่อนะคะ ลองดูค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย